ครับเดี๋ยววันนี้ สองอ้วนชวนเที่ยวไม่ได้ไปไหนกันหลายวันครับนานมากละเพราะช่วงนี้งานยุ่งจริงครับก็ มีวิดีโอสนุกสนุกขำๆให้ดูกันแล้วครับว่า วันนี้ ผม อยู่บ้านคนเดียว น้องกวางไปธุระข้างนอกครับ ต้องคุยคุยของเหลือในตู้เย็นมากินเดี๋ยวผมจะทำอะไรกินเดี๋ยวไปดูกันครับ
วิธีการทำก็ง่ายๆครับ
อันดับแรกเตรียมอุปกรณ์นี่ครับเขียง กระทะ มีด เตาแก๊ส ตะหลิว เบคอน แฮมครับ แล้วก็ เหล้าบ๊วยมีของเหลือทั้งนั้นครับผม อ่าเราก็มีโชยุอยู่นิดนึง แล้วก็ที่เหลือเครื่องปรุงต่างๆครับ พริกกระเทียม น้ำตาลอะไรว่าไป เดี๋ยวไปดูครับวิธีการทำขั้นตอนการทำมีอะไรบ้าง ขั้นตอนแรกเราจะ หั่น เบคอนกับแฮมครับ เมื่อหั่นเสร็จครับขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดครับ เอาทุกอย่างใส่กระทะครับผม นี่ บ้านบ้านขอโทษด้วยนะครับผม จากนั้นก็ปอกกระเทียมครับ แล้วก็ ใส่ลงไปเลยเหมือนกัน นี่ครับง่ายๆครับเราทำสบายๆบอกแล้วใส่น้ำนิดนึงครับ แล้วก็ เริ่มคั่วในกระทะไปเรื่อยๆเลยครับให้หอมนี่ครับเริ่มเดือด กลิ่นหอมแล้วครับกลิ่นของเบคอนกับแฮมโชยมาแล้วได้กินกันไหมครับได้กินกันไหมครับ อันดับแรกเลยครับเครื่องปรุงที่เราจะใส่ลงไป นี่ครับ โชยุ ใส่ไปเลยใส่น้ำตาลลงนิดนึงครับตัดหวานนิดนึงนิดเดียวพอครับครับ
นี่
พริกป่นตัวเนี้ยแล้วแต่คนชอบเลยเผ็ดมากน้อยแค่ไหนคือเหล้าบ๊วยครับใส่ลงไปนิดนึงแค่พอ กลุ่มกลุ่ม
แล้วก็
นี่ รวนให้เข้ากันอีกทีครับ นี่ครับจากนั้นเราปิดแก๊สแล้วนะครับก็เอาเนยใส่ลงไปเลย นี่ครับ พอเนยใส่แบบปิดแก๊สไปแล้วนะครับแล้วก็รวน ไปเรื่อยๆครับเนี่ยครับเนย เดี๋ยวมันก็ ละลายไปเอง ต้องปิดแก๊สก่อนนะครับไม่งั้นเนยมันจะสุกแล้วมันจะมันจะความหอมจะหายไป นี่ครับเริ่มละลายลงเรื่อยๆเล็กลงเรื่อยๆแล้วครับ ขาดไม่ได้ครับข้าว แล้วเดี๋ยวเราจะเอา ที่เราผัดไว้มาราดใส่ข้าวเสร็จเรียบร้อยครับ ข้าวหน้า แฮมกับเบคอนครับ นี่เป็นยังไงเป็นยังไงน่ากินนะครับ ผมที่ว่าพิเศษก็คือผมเพิ่มไข่รวนลงไปนั่นเอง แล้วก็ให้อร่อยยิ่งขึ้นครับมีแกงจืด ที่น้องกวางทำไว้เมื่อเช้าอีกครับนี่ผมจะกินแล้วครับ ถ้ายังไงเพื่อนๆถ้าหิวก็ลองทำดูครับของในตู้เย็นมีอะไรจับใส่ให้หมดครับผม แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ